ไม่ต้องมีคำบรรยายใดๆสักคำให้ลึกซึ้ง ไม่ต้องบรรยายอะไรให้สวยเลิศเลอ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเรานะคะนักศึกษาภาคกสปช รุ่น 15 โปรแกรมการศึกษาปฐมวัยนะคะ จะพาเพื่อนๆมาเที่ยวสวนสัตว์นครราชสีมาค่ะ ไปกับพวกเราเลยค่ะ เย้
สวนสัตว์นครราชสีมา เป็นสวนสัตว์ที่มีลักษณะของการจัดการที่ได้มาตรฐาน และเป็นสวนสัตว์ที่มีความทันสมัยอีกแห่งหนึ่งในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ จนได้รับการเรียกขานกันว่า เป็นซาฟารีเมืองไทย เป็นสวนสัตว์ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ โดยมีพื้นที่ทั้งหมดของสวนสัตว์มากกว่า 540 ไร่ เป็นสวนสัตว์1ใน 5 แห่งขององค์การสวนสัตว์ในพระบรมราชาชูปถัมภ์ ซึ่งในปัจจุบันสังกัดกระทรวงทรัพยากรและสิ่งแวดล้อม มีพิธีเปิดเป็นทางการเมื่อวันที่ 14 ธันวาคม พ.ศ. 2539 โดยมีพณท่านเปรมติลสูลานนท์ ประธานองคมนตรีและรัฐบุรุษ เป็นประธานในพิธีเปิด โดยทางสวนสัตว์ได้มีการปรับปรุงลักษณะของภูมิประเทศภายในสวนสัตว์ ให้มองดูแล้วคล้ายกับว่าเป็นทุ่งหญ้าสะวันนา และที่สำคัญอีกประการหนึ่ง ซึ่งถือได้ว่าเป็นจุดขายของทางสวนสัตว์ คือ ทางสวนสัตว์นครราชสีมา ได้มีการจัดแสดงของสัตว์ โดยเป็นการแสดงของสัตว์จากแอฟริกา มีสัตว์ป่าที่หาชมได้ยากเช่น เสือ ยีราฟ สิงโต ช้าง ม้าลาย แรด เม่น และนกนานาชนิด ตามพวกเราไปสัมภาษณ์มัคคุเทศก์กันเลยค่ะ
จุดบริการรถไฟของสวนสัตว์นครราชสีมานะคะค่ะเราก็มาสอบถามเกี่ยวกับการบริการรถไฟของสวนสัตว์นครราชสีมากับพี่มัคคุเทศก์นะคะค่ะสวัสดีค่ะพี่ ไม่ทราบว่าพี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อหนุ่ม
ค่ะอยากจะทราบว่าค่าบริการรถไฟของสวนสัตว์นครราชสีมาเนี่ยค่ะประมาณเท่าไหร่คะ
ผู้ใหญ่20 บาทเด็ก10 บาทนะครับสูงเกิน135ครับราคาผู้ใหญ่
ค่ะแล้วก็ ระยะเวลาในการวิ่งของรถไฟนะคะรอบบริเวณสวนสัตว์เนี่ยค่ะจะใช้เวลาประมาณกี่นาทีคะ
ประมาณครึ่งชั่วโมง
ค่ะ แล้วไม่ทราบว่าจุดบริการมีกี่จุดคะ
จะมีจุดจอดให้ลงประมาณ11จุดจอด ให้ลงสวนสัตว์ก็จะมีรถเวียนไปรับทุกจุด
ค่ะ แล้วไม่ทราบว่ามีจุดอะไรบ้างนะคะที่
อย่างจุดแรกก็จะเป็นอาคารหมีในถังนะครับ จุดที่สองนี่ก็จะเป็นชะนี มันจะเป็นแบ่งเป็นสองโซนนะครับ ก็จะมีโซนของสัตว์ที่พบได้ในประเทศไทย แล้วก็โซนที่สองเป็นสัตว์ที่อยู่ในเขตของ ประเทศไทย
ขอบคุณมากนะคะพี่หนุ่ม ค่ะต่อไปเราก็นั่งรถไฟไปชมสัตว์ข้างในกันเลยนะคะ
ต่อขึ้นรถไฟกันนะคะ ตามมาค่ะ
ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่บนรถไฟกันแล้วนะคะ ค่ะ เราก็จะพาทุกคนไปดูสัตว์แต่ละชนิดกันนะคะ
ขบวนขึ้นรถไฟคันถัดไปค่ะรถจะเข้ามารับทุก
ดู
10 นาทีขึ้นขบวนไหนก็ได้นะคะและจะขอเก็บรถไฟคืนในจุดที่แรกค่ะหลังจากลงชมสัตว์ทุกครั้งขอรบกวนรอรถ
ไม่ตัวเองไม่เอ็น
อ๋ออันนั้นจะอีกที่หนึ่งลูก
ที่ใกล้จุดจอดด้วยค่ะรถจะจอดรับที่ป้ายเท่านั้นนะคะ
ที่หมาแสดงจะอยู่อีกที่หนึ่ง
มีย่าไปดูเสือไหม นี่เสือทางนี้เสือมันออกมายังวะ
ขวามือด้านในค่ะเป็นที่อยู่ของเสือโคร่งสายพันธุ์อินโดไชนีสค่ะเป็นสัตว์ที่มีขนาดใหญ่และนอนรับพิงต้นไม้ได้เก่งนะคะ
ย่าไปดูเสือไหมเสือมันออกมายัง ออกมาแล้วไงเลยนะ
ด้านซ้ายมือค่ะอาคารโชว์แมวน้ำค่ะรอบนี้ 10:30 นาทีค่ะกำลังจะเริ่มทำการแสดงนะคะ
ไปดูแมวน้ำ
ขอสำหรับนักท่องเที่ยวท่านใดค่ะสนใจชมโชว์แมวน้ำค่ะลงชมได้นะคะเก็บรถไฟใบเดิมขึ้นรถไฟขบวนไหนก็ได้ค่ะ
ไปดู
หลังจากชมโชว์แมวน้ำเสร็จแล้วค่ะรบกวนลืมไปรอรถที่อาคารสัตว์เลื้อยคลานฝั่งด้านหน้านะคะ
แมวน้ำ 4 โมงใช่ไหมนี่กี่โมงแล้วเนี่ย ไม่เขาไม่ ค่ะสวนสัตว์นครราชสีมานอกจากจะมีจุดบริการชมสัตว์นะคะและที่นี่ก็ยังมีสวนน้ำโคราชนะคะ ไว้บริการเพื่อพักผ่อนหย่อนใจแล้วก็เป็นที่คลายร้อนแก่นักท่องเที่ยวต่างๆนะคะ ค่ะ เราไปชมสวนน้ำเลยค่ะ
เล่นน้ำกันค่ะ เย้
สวนน้ำนครราชสีมา สร้างอยู่บนเนื้อที่กว่า 10 ไร่ ภายในสวนสัตว์นครราชสีมา ชื่นฉ่ำกับรูปหล่อสัตว์ชนิดต่างๆ สนุกกับสไลเดอร์คิงคองยักษ์ ความยาวกว่า 0.8 เมตร สไลเดอร์ไดโนเสาร์ และปลาหมึกยักษ์ ความยาวกว่า 1.5 เมตร ร้อนนี้ให้สวนสัตว์และสวนน้ำนครราชสีมา เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่ท่องเที่ยวและพักผ่อนหย่อนใจของคุณและครอบครัวนะคะ
ตื่นตาขึ้นมาในเมืองที่มีแต่ปัญหามองขึ้นไปบนฟ้าสิ่งใดที่เราตามหาไขว่คว้าทั้งมากมายความฝันนั้นยิ่งใหญ่กว่าจะเจอ เติบโตจนวันนี้ยังไม่เคยมีความรักอยากที่จะรู้จัก กลับโดนมาลวงหลอกกันเงินซื้อได้ทุกอย่างความรักไม่มีค่ามากกว่าทอง Oh baby, baby, มาที่ยังไม่สาย Let's breaking out the door. Say hi จะขาที่ยังไม่ตาย Let's dancing on the floor. ข้างนอกยังคงมีรถเต็มถนนไม่ต่างอะไรกับคนที่ดิ้นรนด้วยความฝันชีวิตมันไม่ง่ายแต่มันก็ไม่ได้ยากปล่อยใจไปกับเพลง Oh baby, baby, มาที่ยังไม่สาย Let's break it out the door. Say hi จะขาที่ยังไม่ตาย Let's dancing on the floor. No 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 no.
ผู้คนเป็นล้านล้าน ใช้เงินเป็นล้านล้าน ผู้คนเป็นล้านล้าน Oh baby, baby, มาที่ยังไม่สาย Let's breaking out the door. Say hi ถ้าขาเธอยังไม่ตาย Let's dancing on the floor. Hi มาที่ยังไม่สาย Let's breaking out the door. Say hi ถ้าขาเธอยังไม่ตาย Let's dancing on the floor. No, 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 no. No, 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 no.